เรามีอะไรซักเขาสองคนเลยทั้งสองคนซักได้ ถามทั้งสองคนใครก็ได้เอ้เนี่ย เอ้อีกคนชื่อปิยะอีกคนชื่อเคสรัฐแคนาดาเคส ปิยะลิทัวเนีย
เดี๋ยว
ชื่อปิยะ
ขอขอถามเคสก่อนนะคะเพราะว่าของท่านปิยะคือยังไม่ได้ฟังอะไรบ้าง เที่ยวก่อนคือเคสกับพี่ฟ้าเจอกันแล้วเนาะคือเที่ยวก่อนก็เห็นว่าเคสเคสดูทุกข์มากแต่เที่ยวเนี้ย เมื่อกี้ก็ฟังแล้วว่าเคส เปลี่ยนแปลงไปทำยังไง มีอะไรแนะนำพี่ฟ้าดีกว่าพี่ฟ้า ถามไม่ถูกเพราะเมื่อกี้เหมือนแบบว่าพอฟังที่เขาแชร์แล้วรู้สึกว่า เออมันต้องอย่างนี้แหละแต่ทีนี้ว่าตอนนี้ถามไม่ถูกอ่ะ มีอะไรแนะนำบ้างระหว่าง ระหว่างครั้งก่อนกับครั้งนี้ เคสทำอะไรมาบ้างจนมาเข้าใจแบบนี้ค่ะ
Okay, uh, because she met you before, she can notice that last time she met you, you were so suffer inside. She can feel. But now you look much better than before. She would like to know why you look so different from the last time to this time. What did you experience and what made you change your perspective
จนถึงนาวนี่เลย
until now? Could you please explain for her, please?
ย้อนจากที่ฟ้าสังเกตดูความทุกข์เขาเป็นไงบ้าง
คืออย่างครั้งก่อนเนี่ยคือเขาจะหน้าไม่ยิ้มแล้วก็ตาจะเศร้าแต่ครั้งเนี่ยเขายิ้มสวยมากแล้วก็ตาก็จะแบบสดใส
อ่าเอาเอาบอกหน่อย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 
หลวงตา asked her what she can notice the difference between uh, in you, and she said it's totally different. Now you have the very blink, blink eyes. Your eye is so blink bright, and you have a big smile. Your smile is so sweet. <laughs> Very, very sweet. So this is why she noticed. And when you explain about Nibbana book, she said, oh, this is the truth. So could you please explain about your experience before when หลวงตา went to Europe until now? How can you develop your understanding?
Uh, so before coming back here, um, I was talking to a friend who was sharing with me her uh, the course that she was taking. It was about metta. And so she shared with me uh, just how she practiced the metta meditation. And like I didn't um, go and practice what she did, but it was just the thought of, oh yeah, metta. Like, I feel like that's what I, um, is missing for me, because I, I feel like the word metta is more like I open up, whereas before I can feel the contrast. It's like I'm very narrowed and closed and
สิ่งหนึ่งที่ตอนที่หลวงตาไม่อยู่เนี่ยเคได้คุยกับเพื่อนก็คือมีเพื่อนคนหนึ่งเขาไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมมาแล้วคอร์สนั้นเนี่ยเป็นคอร์สที่เน้นเรื่องเมตตาก็เลยกลับมาแชร์เรื่องเมตตากับเคสพอเขาแชร์เรื่องเมตตากับเคสเนี่ยมันทำให้เคสได้เห็นว่าแท้จริงในใจเขาเนี่ยสิ่งที่ขาดไปคือเมตตาเพราะว่าเมตตาเนี่ยมันคือการเปิดออกเปิดกว้างแต่ว่าเดิมเขาคับแคบปิดค่ะ
So when I came here and listening to Luangta's teachings, um, there is always the point of uh, that the pure mind is everywhere, and that, and also seeing Bia come and you uh, seeing your experience, how you felt that um, like your action of bowing to Luangta, and then you went and turned around and bowed to everyone, and it was like, oh, we're all the same. So that's how the concept of metta uh, kind of, I understood that it's like um, opening up to everyone and everything.
แล้วก็หลังจากที่ได้มาที่นี่ได้ฟังหลวงตาสอนถึงเรื่องธาตุรู้ที่มีอยู่ทุกๆที่และประกอบกับวันแรกที่ท่านปิยะมาแล้วหลวงตาสอนท่านปิยะแล้วท่านปิยะเข้าใจแล้วก็น้อมกราบหลวงตาหลังจากน้อมกราบหลวงตาก็หันมาน้อมกราบพวกเราทุกคนที่นี่มันด้วยกิริยาท่าทางด้วยมันเลยทำให้เคสรู้สึกถึงเมตตาที่แท้จริงที่อยู่ในทุกๆที่แล้วก็ทุกคนอยู่ในทุกคนมันเลยเป็นความเท่าเทียมความเสมอภาค
Mm. And so I experimented with the uh, opening up. And so there were some mornings when I wake up and I feel tired, and, and I have the habit pattern of like the uh, emotion wants to drag me down. So I just, uh, like I, I just stayed with that feeling, and also just like, uh, use my body to smile, to be like, like this.
And see how that <laughs> felt. But gradually that kind of uh, affected inside too.
อ๋อแล้วก็เมื่อกี้ที่เคสบอกตอนที่ท่านปิยะได้ก้มกราบหลวงตาแล้วก็กราบพวกเราเนี่ยมันทำให้คำว่าเมตตาเนี่ยมัน มันออกขึ้นมาจากใจว่าอันนี้คือเมตตาที่แท้จริง แล้วก็อีกประสบการณ์หนึ่งคือมีวันหนึ่งเนี่ยหลังตื่นมาเนี่ยรู้สึกเหนื่อยมากแล้วเวลาทุกครั้งที่หลายครั้งที่เคสตื่นมาแล้วมันจะเหมือนจิตใจมันเหมือนตกลงไปมันเหมือน มันมันมันถูกดึงตกลงไปไงค่ะเคสคราวนี้ก็เลยเปลี่ยนก็เลยเหมือนตื่นตัวขึ้นมาแล้วก็ยิ้ม ทำตัวเองให้สดชื่นแล้วก็ยิ้ม กับตัวเองอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ดูว่าความรู้สึกตัวเองมันเปลี่ยนไปยังไง
Um, and I guess that kind of built momentum day to day, where just the uh, um, having, keeping in mind, just opening up and and um, and opening the heart, that that really helped.
แล้วก็ทำอย่างเงี้ย มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นให้เหมือนมันมีแรงที่เป็นโมเมนตัมที่มากขึ้นมากขึ้นก็คือเปิดใจ ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ ทำมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง
คือครั้งที่แล้วก่อนวัดปิดอะค่ะก่อนที่หลวงตาจะไปยุโรปอะค่ะแล้วก็เจอเขาเหมือนกันแล้วก็คือหนูก็เห็นเหมือนกันว่าเหมือนครั้งที่แล้วค่ะหนูจะรู้สึกว่าเขาอะ คือเหมือนเขาจะเหมือนอยู่กับตัวเอง หนูก็มุ่งแบบคุ้นคิดแบบหมกมุ่นอยู่กับตัวเองเหมือนกันแต่ว่ามาครั้งเนี้ยคือรู้สึกว่าเขาแบบ คือเหมือนเป็นคนละคนเลยอะค่ะคือเขารู้สึกว่าเอออยู่ข้างๆเขาก็เออเขาแบบเหมือนเปิดกว้างคือเหมือนสัมผัสได้ว่ามัน ว่ามันสว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Uh, she shared with us that last time before หลวงตา went to Europe, she came here and she can, uh, she saw you that you are so uh, stressful, closed. But this time she came here again and she can see you are a new one, totally changed, apparently changed. She can see your smile and your face look very bright and can she can feel the openness from yourself. It's very open. So this is what she feel now.
ก่อนกลับนมัสการหลวงตานะคะ มาจากหาดใหญ่มาหาหลวงตาที่นี่เป็นครั้งที่สองนะ คะ
She comes from um, Hat Yai, the southern part of Thailand.
แล้ว ก็ได้เจอหลวงตาที่หาดใหญ่ ที่ตอนนั้นขาหัก แล้วก็
This is her second time to be here.
วันนี้ บังเอิญได้มาทันฟังพี่ปุกแล้วก็เคสนะคะ จริงๆแล้วคือตัวเราเป็นเช่นนั้น เหมือนกับ พี่ปุกแล้วก็
For her case is similar to her case
ที่เคสเล่าอะ ค่ะ คือบางสิ่ง
and like
หนูมีความรู้สึก ว่า
on her.
เวลาเราใช้ชีวิตประจำวันนะคะ
She feel that
จริงๆเราตื่นขึ้นมาเนี่ย
uh, she lived her life.
เราก็มีจิตที่ประภัสสรแต่ว่าพอเราเจอสิ่งกระทบตัวเราเองจะหลง
Actually, the heart is already pure,
หลงไปกับทุกสิ่งอะ ค่ะหลงไปแม้แต่เป็นความคาดหวัง
but when any contact come, contact to our sense spheres,
มันก็เลย ทำให้เรารู้สึกว่าเป็น ทุกข์
we get lost and have some expectation
เป็นทุกข์แล้ว ก็พอเราได้มาฟังพี่แล้วก็เคสเนี่ยค่ะทำให้เรารู้ว่า
always, and it creates a kind of suffering.
บางครั้งที่เราหลงไปอะค่ะเราต้องดึงสติกลับมา ก่อนหน้าที่จะมาเนี่ย
And sometimes when she get lost in
คือมีความรู้สึก ว่า เราดึงสติ กลับมาไม่ไม่ค่อยทันค่ะหลวงตา
thought, she have to be mindful. But in the past, she didn't
ทำให้ตื่นขึ้นมาทุกวันตอนเช้าเนี่ยยิ้มไม่ค่อยออกอย่างเงี้ย ค่ะ
be mindful enough,
คือยิ้มยิ้มไม่ค่อยออกยิ้มไม่ค่อยออกเงี้ยค่ะจนกระทั่งวันหนึ่ง
so she couldn't laugh
ก็เกิด อยู่ๆก็รู้สึก
after she wake up.
ว่าทำไมเราต้องมา ยึดอย่างเงี้ยค่ะ
Every day she feel sunshine.
ทำให้ตัวเองรู้ว่าหลง บางครั้งเราหลงไปกับสิ่งที่มากระทบเราไม่ว่าจะเรื่องครอบครัวเรื่องงานหรือว่า
Sometimes she get lost with
ความคาดหวังที่เรามอบให้อย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอมาฟัง
um, attached to her family, get
เคสพูดเมื่อกี้ค่ะ ทำให้เรารู้ว่าบาง
attached to her works, get lost
ครั้งเรา เราลืมที่จะ
in everything. So she
เมตตาตัวเองก่อนว่าทำไมเรา
had forgotten to
ไม่
spread metta to herself
ไม่ปล่อยอะไรหลายๆอย่างแล้วก็
by letting go the attachment.
วางทุกอย่างแต่เราไปกลับไปคาดหวังสิ่งที่คาดหวังนั้นนะคะทำให้ เราเป็นทุกข์อย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยพอมาฟังเคสอ่ะ
We but she expect with everything, especially to herself.
ทำให้ได้สติขึ้นมา
So when she listened to Kate,
เพราะจริงๆแล้วคือเราหลงไปอะค่ะแค่ต้องขอบคุณ
it
ที่ได้มาหา หลวงตาวันนี้มาได้มาแชร์แล้วได้เตือนสติเราว่า
makes her be more mindful,
จริงๆแล้วเราลืมไปว่าสิ่งที่เราหวังสิ่งที่ที่หลวงตาพูดคือเมื่อเราอยากมีอยากได้อยากหวังกับคนรอบ
remind her to understand that the expectation
ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วพอเราปล่อยอ่ะ
to the others, to herself, is a type of suffering.
ความทุกข์นั้นก็ จะหายไป แล้วเราก็จะกลับมาอยู่เป็นตัวเรา ซึ่งทุกข์น้อยกว่าซึ่งหนูก็ไม่เคยคาดหวังนิพพานแต่ว่าทำให้เราทุกข์น้อยกว่าและเรายิ้มได้ในทุกๆวันนะคะ
Suddenly, when you let go the expectation, the end of suffering comes automatically.
สงสัยอะไรไหมแล้วอยากจะถามอะไรก็ไหม
สงสัยคือว่า
Ask her to say something.
อยากถามเคสว่า สมมุติว่ามีเรื่องมากระทบเราอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราเอาไม่ทัน <laughs> บางทีเราเอาไม่ทันแล้วเราอ่ะจะปรุงแต่งจิตเราจะปรุงแต่งไปตามสิ่งที่มากระทบอะค่ะกว่าจะ กว่าเราจะนึกได้ เหมือนเราพลิ้วไหว ไปกับสิ่งที่มากระทบอะค่ะทำให้เราหมองไปแล้ว <laughs> หมองมีอาการคนเข้าใกล้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราใช้เวลาสั้นลงแต่เราก็อยากให้สั้นลงมากกว่านั้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากถามเคสว่า เมื่อมีสิ่งมากระทบเช่นนี้ค่ะ ให้เรา ทำยังไง
ต้องสองท่านเลยให้สองท่านอธิบาย
หลวงตา would like uh, both of you to answer her question. She asked a question that when something contact to her sense spheres, she couldn't be mindful enough to let it go and not attach to it. Sometimes she need very long time to be mindful. But now even it becomes shorter, be mindful shorter and better than before, but it's still not good enough. How could uh, both of you give her an advice to be mindful in every present moment, faster than before? <laughs> Could you please explain?
ทั้งคู่เนี่ยบอกทั้งคู่เลย อธิบาย
Okay, both of you.
คนละแง่มุมทั้งคู่เลย
In different aspects.
Okay, well, first of all, you know, maybe when you speak, you already yourself hear that you're like craving to be something else than you are.
ขณะนี้ตอนที่เราถามคำถามเราก็อาจจะลืมไปแล้วว่าตอนนี้เราหลงไปกับความคิดแล้วก็มีความปรารถนาที่จะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ดีกว่าในอนาคต
So that's already suffering.
อันนี้ก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์แล้วค่ะ
It's fine. It's how it is. It is there. For me personally, there are certain things that help. For me personally, there are certain things that help for mindfulness, that helpful things.
อ๋อ โอเคเอ่อสำหรับเอ่อท่านปิยะก็แนะนำว่าคือสติก็ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะที่ช่วย
And one thing is slowing down.
แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือ slowing down คือเหมือนไม่ไม่ได้ดิ้นรนไปตามความปรารถนาแต่เหมือนเหมือนหยุดก่อนเหมือนคล้ายๆช้าลงไม่ตามตัณหาแบบนั้นค่ะ
Just dropping the rush. I don't know, for me it was very helpful in my, in my, on my journey.
ค่ะก็คือเหมือนปล่อยวางมันลงไปอันนี้คือสิ่งที่เขาประสบมาเองแล้วก็รู้สึกได้ด้วยตัวเขาเองค่ะ
And then also one understanding really helped to actually to stay in the present is understanding why the mind runs away from the present.
และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นประโยชน์มากๆก็คือแค่อยู่กับปัจจุบันแล้วก็จะเห็นว่าคือจริงๆทำไมความทุกข์ของเรามันคือจิตใจเราที่ดิ้นรนออกไปจากปัจจุบัน
Because the experience, the conditioned experience, is by nature unsatisfactory.
แล้วเหตุแล้วทำไมเนี่ยเราจะเห็นว่าทำไมจิตใจเราถึงดิ้นรนออกจากปัจจุบันก็เพราะว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเรารู้สึกว่ามันยังไม่น่าพึงพอใจ
Uh, it's tuk.
อันนี้แหละคือทุกข์ค่ะ
And so when I when I understood the mind is actually running away from tuk, and that's not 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 the according to the Buddha's teachings. So according to the Buddha's teachings, have to be with with the tuk, with what is.
แล้วปฏิกิริยาของพวกเราทุกคนเนี่ยจะพยายามหนีทุกข์อันนี้คือปฏิกิริยาที่แท้จริงไปทำให้เกิดทุกข์แต่จริงๆพระเจ้าสอนว่าให้อยู่กับทุกข์
And just understanding that running away is actually is actually creating tuk.
และให้เข้าใจว่าการวิ่งหนีทุกข์ในปัจจุบันนั่นแหละคือเหตุให้เกิดทุกข์
Like I, I just, at some point in on my journey, I just made the strong determination, just I will remain with whatever tuk is, I will remain.
อันนี้คือเหตุการณ์ที่เขาประสบเองในชีวิตที่เขารู้ว่าอะไรอะไรเนี่ยคือทุกข์ค่ะ
And so when I would notice that the mind goes somewhere, I just, oh, come on, tuk.
แล้วพอเขาเริ่มรู้แล้วเนี่ยพอใจมีพฤติใจมีพฤติกรรมอย่างนั้นอีกเนี่ยเขาจะหัวเราะกับมันได้แล้วว่าโอ้เนี่ยคือเหตุให้เกิดทุกข์
And then eventually it became very natural just to, just to really be.
แล้วมันก็ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามธรรมชาติปล่อยให้มันเป็นอย่างที่มันเป็นค่ะ
Just that's my experience.
อันนี้เป็นสิ่งที่ท่านปิยะมีประสบการณ์ตรงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ thank you
I'm trying to uh, find out myself. <laughs>
อันนี้เขาพยายามจะเหมือน find out หาคำ
Like, um,
like find the answer
also have the same thinking. It's like, oh, how do I be more mindful? And but it's like, yeah, just the thought of wanting to be more mindful is.
คือจริงๆเขาก็พยายามหาคำตอบให้กับตัวเองเหมือนคล้ายๆที่พี่ถามเขาเหมือนกันค่ะว่าเออเขาจะต้องทำยังไงให้มันดีขึ้นแต่ว่าสุดท้ายไอ้ทั้งหมดเนี่ยมัน uh, it's make you understand that get lost, right?
Mm, yeah, like the like the thought of wanting, like the craving is already.
อ๋อ แล้วก็เลยทำให้เขาได้เห็นว่าความคิดอย่างเนี้ยเหมือนที่พี่ถามเนี่ยที่เขากำลังคิดอยู่แท้จริงเป็นตัณหาค่ะ
Mm. And uh, I think this time being here, I understood that, uh, well, one, one of the things that หลวงตา mentioned was to find the, I don't need someone else to tell me, uh, like what to do, like the which technique to use. I, I find the answer inside.
อ๋อแล้วหลังจากที่ฟังหลวงตาสอนเนี่ยก็เลยรู้ว่าแท้จริงเราไม่ได้ต้องการคนที่จะมาบอกว่าจะต้องใช้เทคนิคนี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 ้แต่มันเราพบเองจากจากภายในค่ะ
And my, my understanding of finding the answer inside is through observing what is happening um, within, like inside the body or, yeah.
การที่บอกพบเองจากภายในก็คือการที่จะสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นจริง You mean in body and mind ทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ
Mm. Mm. Mm, like if I, uh, like the thought of, oh, how do I be more mindful? Um, it's like when, when that thought comes up, what was, what was I thinking before? What was, what was happening before, and what's happening now, and what's like, like observing, uh, what was I doing when I was being lost? Um, I'm not sure how to explain.
จะพยายามพยายามอธิบายเพราะเคสเองเขาก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่าเวลาที่เขาคิดว่าเขาควรจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันมีตัณหาเนี่ยเหมือนพอเขาเห็นมันเขาก็จะเหมือนสังเกตว่า ก่อนที่จะคิดอย่างเนี้ยมันหลงอะไรอยู่ เขาก็เหมือนสังเกตสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ
จะเห็นว่าทั้งทั้งสองคนนะทั้ง เคสแล้วก็ทั้งปิยะ เขามาจากต่างชาติมาประเทศที่ไกลแคนาดากับ ลิทัวเนีย ก็มาเรียนรู้ในเวลาสั้นนะ แล้วเขาก็เรียนรู้จากความจริงของ ในในจิตใจเขาในร่างกายในจิตใจเขาจริงๆเขาหนีมันมาก่อนเขาบีบคั้นมันเขาพยายามสู้มันพยายามจัดการมันทุกตั้งนั้นนะ เขาพยายามหาทางที่ดีกว่านี้ก็ทุกตั้งนั้นเนี่ย สุดท้ายเขาก็เข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นมันทุกข์ทั้งหมดแล้วเขาก็เรียนรู้มันตามความเป็นจริงทุกปัจจุบัน เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ประสบการณ์ตรง พวกเราไม่ค่อยเรียนรู้มันตามความเป็นจริง เราหนีความจริงเราจะไปเอานั่นไปเอานี่ไปเอานู่นเอานี่ เราไม่ได้รู้จักความจริงเราพ้นทุกข์จากความจริงในปัจจุบัน แต่เราไปวาดฝันว่าจะไปเอานิพพานในอนาคตซึ่งไม่มีอยู่จริง ไม่มีอยู่จริง นิพพานมันก็คือ ความสิ้นอยากในปัจจุบันสิ้นอยาก อยากได้อยากเอาอยากเป็นหรือไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้มันสิ้นอยากในปัจจุบันก็คือนิพพานแต่เรากลับ ไอ้ไอ้อยากในปัจจุบันเรากลับไม่ได้เห็นมันแล้วเราไม่ได้ปล่อยวางมัน ไม่ได้เห็นว่ามันเป็นสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แล้วเราก็ปล่อยวาง ความอยาก อยากที่จะเอาอยากจะได้อยากจะรู้ให้เห็นอยากให้เป็นอยากให้บรรลุอยากให้สำเร็จ อยากให้ได้อย่างใจแล้วมันไม่ได้อย่างใจก็เป็นทุกข์ หรือว่าเราไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้อยากให้มันเป็นอย่างนั้น มันไม่ได้อย่างใจก็เป็นทุกข์อีก ตัณหามันเลยเป็นทุกข์ทั้งขึ้นทั้งล่องเราไม่ได้เห็นว่าตัณหานี่แหละ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ในปัจจุบันทุกข์ในอนาคตและทุกข์ในภพชาติทุกภพชาติที่ผ่านมาและภพภพในปัจจุบันและภพชาติในอนาคต ก็มาจากตัณหานี่ สิ้นตัณหาในปัจจุบันความทุกข์ทั้งหมดก็ดับไปในปัจจุบันแต่เรากลับไม่ได้พูดถึงตัณหาเราไม่ได้เห็น ว่าตัณหามันเป็นสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เรากลับ ข้ามปัญหาพวกนี้ไปมองข้ามไปแล้วเราก็ จะไปเอาแต่กรรมวิธีรูปแบบ ธรรมะ ที่จะทำให้เรานิพพานในอนาคต มันเลยตรงกันข้ามกับ การเรียนรู้ของชาวต่างชาติ เขาเรียนรู้จากความจริงเรียนรู้จากทุกข์และเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์และ วิธีการที่จะดับทุกข์คือ เขาเห็นว่า สมุทัยนี่แน่มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แล้วเขาก็ปล่อยวางความอยากที่เป็นสมุทัยไปได้ความทุกข์ก็ดับไปในทุกปัจจุบัน เขาอยู่กับความจริงในปัจจุบันเมื่อ ตัณหาดับไปในปัจจุบันความทุกข์ก็ดับไปในปัจจุบันเขาก็เลยอยู่กับความจริง ไม่หลงเมื่อไหร่เขาหลงไปกับสังขารเขาก็รู้ว่าเป็นทุกข์เขาเลยได้แต่แค่รู้สังขารเห็นสังขารไม่หลงไปเป็นสังขาร นี่สำคัญที่สุดคือเขาได้แต่เห็นสังขารในใจเกิดดับในใจ รู้เท่าทันสังขาร ไม่หลงไปกับสังขาร แล้วก็ ปล่อยให้สังขารเนี่ยมันเกิดที่ใจและดับไปที่ใจของมันเอง เมื่อไหร่ที่เขา ขาดสติ เขา ไม่ได้เห็นสังขารไม่ได้รู้สังขารแต่เขาหลงไปเป็นสังขารเมื่อไหร่นั้นเขาก็ทุกข์ เขาก็จะเห็นความจริงนี้เลยไป เลยเขาสุดท้ายเขาเรียนรู้นี้สุดท้ายเขาก็ได้แต่รู้ได้แต่เห็นสังขารที่เกิดดับในใจไม่หลงไปเป็นสังขารเนี่ย เขาไม่ได้คิดถึงไม่ได้พูดถึงนิพพานในอนาคต เขาไม่ได้สนใจนั้นเลยไม่ได้ในความหมาย แต่พวกเราเนี่ย สนใจแต่รูปแบบกรรมวิธี สนใจแต่ธรรมะในตำราแต่จะไปเอานิพพานในอนาคต แต่ความทุกข์ในใจหลงสังขารในใจในปัจจุบันขณะมีกิเลสตัณหาในใจในปัจจุบันเราไม่ปล่อยไม่เห็นมันแล้วไม่ได้ปล่อยวางมัน แต่เรากลับข้ามจากรูปแบบกับวิธีทุกวิธีทางไปเอานิพพานในอนาคตซึ่งไม่รู้ว่านิพพานในอนาคตมันคืออะไร มันไม่ใช่ การสิ้นกิเลสตัณหาในปัจจุบัน แต่มันกลับจะไปเอาสภาวะ นิพพานที่ว่างเปล่าในอนาคต ซึ่งมันไม่มีอยู่จริง เนี่ย มันพลาดกันอยู่ตรงนี้